สวัสดีค่ะคุณผู้ชมที่รักทุกท่านค่ะพบกันทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์เวลาดีๆแบบนี้ที่ JKN 18 Top News กับเราสองคน พี่ยุ้ย ดร. Araya Sarikaphuti ผู้เชี่ยวชาญด้านเวชศาสตร์ชะลอวัยและฟื้นฟูสุขภาพค่ะ
และพี่เปิ้ลไปทำอะไรมา
ฮะ
พี่เปิ้ล
พี่เปิ้ล
สวยมาก จารุณีสุขสวัสดิ์เดนชค่ะ
กับรายการ Top Health Story สวยสุขภาพดีแบบ
Top Health Story สวยสุขภาพดีแบบ
top top โอ้โหดร.ยุ้ยเล่นเซลกันแบบกลางอากาศแบบว่าทำหน้าไม่ถูกเลย ก็เขามีการ
สวยมากพี่เปิ้ล
เปลี่ยนเวลาบ้างอะไรบ้างแล้วก็เปลี่ยนทรงผมไปบ้างอะไรอย่างเงี้ยนะคะก็แบบว่าอย่ามาแซวสิอายเลยเขินเลย มาพูดกันเรื่องวันนี้ดีกว่าค่ะหัวข้อของเราวันนี้ คุณผู้ชมคะ หวานแต่เขาเราไม่หวาน ยังไงกันคะนี่
แต่วันนี้พี่เปิ้ลหวานนะ
พี่ทำหน้าลำบากคุณยุ้ย <laughs> หวานแต่เขาเราไม่หวานหัวข้อวันนี้ค่ะมันเป็นยังไงกันคะ
คือในเวชศาสตร์ชะลอวัยอะค่ะ โรคที่ เรื้อรังแล้วก็ร้ายแรงที่สุดโรคหนึ่งถึงแม้การเกิดของโรคอะมันอาจจะแบบค่อยเป็นค่อยไปก็ตามแต่ว่ามันสามารถที่จะทำลาย ร่างกายของเราทุกระบบเลยค่ะให้เสื่อมก็คือ โรคเบาหวานตัวยุ้ยเนี่ยทำปริญญาเอกเรื่องนี้ด้วยค่ะตั้งแต่เรื่องทำตั้งแต่จานเพาะเซลล์หนูทดลองแล้วก็คน เราก็เลยเห็นสัจธรรมว่าใครจะหวานก็หวานไปเนาะ เราไม่หวานก็คือจริงๆแล้วยุ้ยว่าจบปริญญาเอก คนแรกของเวชศาสตร์ชะลอวัยของแม่ฟ้าหลวงแล้วมันเป็นคณะแรกของโลกที่ให้ถึงปริญญาเอกเนาะ ตอนนั้นเนี่ยเราก็กล่าวว่างานเราต้องให้มันตรงกับชื่อหลักสูตรคือเวชศาสตร์ชะลอวัยและฟื้นฟูสุขภาพเราก็เลยตั้งใจทำโมเดลหนูแก่ค่ะ หนูแก่เนี่ยเป็นโมเดลหนูที่ญี่ปุ่นคือมันถูกตัดต่อยีนให้เกิดมาแล้วแก่เลยแล้วถ้าเราคิดว่าสารอาหารอะไรบางอย่างจะเข้าไปแล้วแบบมันหนูพวกนี้เกิดมาปุ๊บขนร่วงต้อกระจกเข่าเสื่อมอะไรเงี้ย
เขาทำให้เป็นใช่ไหมคะค่ะ
ใช่มันถูกตัดต่อยีนพอเกิดมาปุ๊บเนี่ยวันแรกเลยมันเด็กอยู่แป๊บนึงแล้วมันก็แก่แก่แก่โมเดลเนี้ยที่ญี่ปุ่นเอาไว้แบบทดสอบสารอาหารเพื่อที่จะแบบย้อนวัย
ซึ่งแพงมากด้วย
ตัวละ 30,000
ตัวละ 30,000 นะคะทดลองกันทีนึงนะคะผิดพลาดก็ต้องเอาตัวใหม่ผิดพลาดก็ต้องเอาตัวใหม่นะคะคือแบบแพงมาก
ค่ะ <laughs> ใช่ ในการทดลองอยู่ต้องใช้36ตัว เพราะฉะนั้นเนี่ยแบบ
36 ตัวคูณ 30,000 คุณพระ
30,000 ในอดีตนะ10 กว่าปีที่แล้ว
ค่ะ
ยุ้ยก็รู้สึกว่ายุ้ยไม่โอเคหมายถึงว่ามันแพงไปแหละ อาจารย์ธรรมที่วัดนะคะเป็นอาจารย์ที่ปรึกษาเป็นศาสตราจารย์ดร.นายแพทย์ธรรมที่วัดเป็นคณบดีผู้ก่อตั้งก็เลยบอกว่ายุ้ยไปทำโมเดลหนูเบาหวานละกันมันจะคล้ายๆกันเพราะว่าเบาหวานเนี่ยพอเป็นแล้วมันจะแก่แก่แก่แล้วก็เสื่อมเสื่อมเสื่อม ถ้าเรามีน้ำตาลในเลือดสูงเนี่ยร่างกายเราจะเสื่อมลงทุกส่วนยุ้ยไปใช้โมเดลนี้แทนโมเดลหนูแก่ก็เลยเป็นที่มาของวิทยานิพนธ์ในฝั่งเบาหวานแทน
ทีนี้วิธีการสร้างหนูเบาหวานในงานวิจัยเนี่ยเขาทำยังไงกันคะดร.ยุ้ยคะ
มันมีอยู่2แบบค่ะวิธีการสร้างหนูเบาหวานสมมติว่าเราอยากจะใช้หนูในเมืองไทยเขาก็ทำได้2แบบแฉกหนึ่งคือเขาก็ฉีดยาตัวหนึ่งให้ตับอ่อนตายไปแต่ว่าโมเดลนี้มันกลายเป็นโมเดลของเบาหวานประเภทที่1คือเกิดมาเป็นพันธุกรรมแล้วก่อนอายุ30เป็นเบาหวานยุ้ยไม่ได้ใช้เพราะยุ้ยไม่ได้อยากทำโมเดลนี้ยุ้ยอยากทำโมเดลของความเสื่อมคราวนี้เนี่ย ยุ้ยก็อยากทำโมเดลหนูเบาหวานประเภทที่2ค่ะประเภทที่2ไม่ได้ฉีดยาให้ตับอ่อนตายแต่ว่าเราจะต้องให้น้ำตาลหนูกินทุกวันทุกวันทุกวัน3เดือนอะไรเงี้ยจนหนูเป็นเบาหวานค่ะคราวนี้เนี่ยพอ3เดือนเนี่ยยุ้ยก็ ไปใช้หนูของมหิดล คราวนี้เนี่ยพอเราผ่าออกมาพอ3เดือนเนี่ยเราก็ชวนเพื่อนๆเราไปผ่ากันอะไรเงี้ยก็ในตับของหนูเนี่ยประมาณครึ่งนึงเนี่ย เจอเนื้องอกในตับหนู เราเริ่มเห็นพิษภัยเลย
น่ากลัวนะคะน่ากลัวจริงๆนะคะคุณผู้ชมคือดร.บอกว่าเราเห็นพิษภัยเลยเพราะผ่ามาก็เห็นกันเลยนะคะคือแปลว่าถ้าเรากินน้ำตาลเข้าไปทุกวันทุกวันอย่างที่เขาทำกับหนูเนี่ยนะคะสภาพก็คงไม่ต่างกันจากหนู ที่เป็นเบาหวานแล้วนะคะที่ถูกทำให้เป็นเบาหวานนะคะแล้วยังมีโอกาสเกิด เนื้องอกในตับอีกด้วยแต่สุดท้ายคุณยุ้ยก็ไม่เลือกโมเดลนี้ พี่ก็รู้เพราะสุดท้ายคุณยุ้ยไปทำงานวิจัยที่ญี่ปุ่น
ที่คาโกชิมะ
โดยที่ไม่ใช้โมเดลเอาหนูมาทำเป็นเบาหวานก่อ่นนะคะเล่าให้คุณผู้ชมฟังหน่อยเถอะค่ะ
ใช คือยุพิจารณาแล้วว่าการเอาน้ำตาลมาแบบกินทุกวันทุกวันทุกวันจนหนูเป็นเบาหวานเนี่ยมันไม่ได้เกิดโดยธรรมชาติว่าจะมีคนที่กินอย่างนี้คือมันมีคนที่กินหวานบ้างแต่ว่า มันไม่ได้แบบโดนฟีดทุกวันทุกวันยุ้ยก็เลยเลือกทางที่3ค่ะซึ่งอันนี้ก็แพงหนูตัวละหมื่น ก็เป็นหนูที่ตัดต่อยีนค่ะเป็นหนูโมเดลเขาเรียกว่าอ้วนลงพุงหนูพันธุ์นี้เนี่ยหนูสายพันธุ์นี้เนี่ยเป็นการตัดต่อยีนว่าพอมันอายุประมาณ 6-8 สัปดาห์จะเท่ากับคนอายุประมาณ40ปีแล้วโดยที่หนูกินปกติมาตลอดแต่พอหนูอายุประมาณ6สัปดาห์เนี่ย มันเริ่มเป็นเบาหวาน
ค่ะ
โดยที่การกินไม่ได้เปลี่ยนด้วยนะคือพันธุกรรมของหนูสายพันธุ์นี้เป็นเบาหวาน คราวนี้เนี่ยก็เลียนแบบเป็นโมเดลที่เลียนแบบคนที่มีพันธุกรรมเบาหวานค่ะไม่ว่าเป็นฝ่ายพ่อหรือฝ่ายแม่ก็ตามพออายุ40ถ้าเรากินเหมือนเดิมไม่ระวังอ่ะเราอาจมีสิทธิ์จะเป็นเบาหวานยุ้ยก็เลยเลือกโมเดลนี้ถึงมันจะมีราคาแพงหน่อยแต่ว่ายุ้ยรู้สึกว่ามันสมเหตุสมผลที่สุดอะไรเงี้ย
ค่ะเพราะโรคเบาหวานเนี่ยจะนำความเสื่อมทั้งมวลเกิดขึ้นแก่ร่างกายเราอย่างที่คุณยุ้ยบอกหรืออธิบายให้ฟังนะคะ คุณยุ้ยลองเล่ากระบวนการต่างๆที่เกิดขึ้น ในร่างกายของเราเมื่อมีน้ำตาลเกินค่าปกติ หรือที่เราเรียกว่าเป็นโรคเบาหวานแล้วเนี่ยให้คุณผู้ชมฟังหน่อยเถอะค่ะ
อันดับแรกเลยค่ะ น้ำตาลที่เกิน 100 มิลลิโมลต่อเดซิลิตรเนี่ย ตัวน้ำตาลเนี่ยจะไปจับกับโปรตีนที่ผนังหลอดเลือดด้านในเกิดสารชื่อ AGE ซึ่งทำลายผนังหลอดเลือดด้านในทำให้หลอดเลือดแข็งเปราะแล้วก็ไม่ยืดหยุ่นค่ะ เบาหวานเนี่ยเป็นเรื่องของน้ำตาลในเลือดสูง แต่เป็นแล้วอ่ะเป็นโรคของหลอดเลือด หลอดเลือดของผู้ป่วยเบาหวานทั้งตัวเนี่ยจะแข็งเปราะแล้วก็หงิกงอค่ะ ส่วนต่างๆที่หลอดเลือดไปเลี้ยงก็จะขาดเลือดไปด้วยค่ะ เกิดพยาธิสภาพหรือรอยโรคต่างๆทั่วร่างกาย และเบาหวานยังเป็นพี่น้องกับความดันโลหิตสูงด้วยนะ
หมายความว่าพอเป็นเบาหวานแล้วก็จะเป็นความดันโลหิตสูงตามมาอย่างนั้นเหรอคะดรคะ
ใช่ค่ะพอเป็นเบาหวานปุ๊บเลือดก็หนืดผนังหลอดเลือดก็เปราะหัวใจก็จะต้องบีบตัวแรงแรงแรงเพื่อที่จะให้เลือดที่หนืดๆเนี่ยมันไปทั้งตัวหลอดเลือดก็แคบ
อู้
มันก็ต้องบีบบีบบีบเป็นเบาหวานไปนานๆ <coughs> หัวใจก็จะทำงานหนักค่ะความดันโลหิตก็จะสูงขึ้นเพราะฉะนั้นเนี่ยในคนไข้ไตเสื่อมเนี่ยซึ่งเป็นขยุ่มหลอดเลือดเหมือนกันไตเนี่ย 80% มาจากคนไข้เบาหวานค่ะ
ค่ะสารอาหารที่คุณยุ้ยเลือก วิจัย แล้วก็นำมาทดลองเนี่ยนะคะทั้งในหนูและในคนในตอนนั้นนะคะคือสารสกัดจากผลหม่อน ในการวิจัยเรื่องเบาหวานนะคะคุณผู้ชมที่ไปทำที่ญี่ปุ่นนะคะซึ่งผลวิจัยออกมาดีมาก Grape Seed Plus Mulberry นะคะได้รับรางวัลเหรียญทองนวัตกรรมโลกจากการประกวดงานบัสเซลยูเรกาปี 2016 ค่ะเดี๋ยวเรามาตามกันในเบรกที่ 2 กันนะคะสักครู่เดียวค่ะ
Top Health Story Tip เบาหวานประเภทที่ 2 เกิดจากการกินแป้งและน้ำตาลมากเกินไป มักไม่มีอาการใดๆ แต่อาจมีอาการกระหายน้ำอย่างมาก ปากแห้ง หิวบ่อย ปัสสาวะบ่อย และมีการเปลี่ยนแปลงของน้ำหนักตัวอย่างรวดเร็วในระยะสั้น